กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีพี่น้องยามค่ำๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำบ้านนาคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
กลับมาอีกรอบพี่น้องจ้า มา มีข่าวดีมาบอกน้องปูน้องแป้ง ชวนพวกน้องๆ มาเก็บผักเกษตร ได้ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง จากหลวงลุง ฝากเงินมาให้น้อง ไปซื้อยา ซื้อของอยู่ของกินพี่น้องจ้า แต่น้องๆ เพิ่นยังบ่ฮู้ดอก เพิ่นมาเก็บผักเกษตรให้เพิ่นว่า เห็นเฮาว่าอยากกิน น้องๆ เพิ่น น้องแป้ง แป้ง อู้ย อยู่น้อง ป้า น้องแป้งเก็บผักเกษตร ระวังตกหนองเด้อน้อง มันอ่อนอยู่นาง ป้า เพิ่นเก็บไว้ให้หลายอีหลี มีแต่ยอดงามๆ แท้นี่มันคือบ่ยอดบ่หลายเนาะ พอในตะพัง ฮะ
ไปนำบ่ปูกันเด้อ
เออ ปูบ่ อันนี้เป็นคันน้องแม่ใหญ่เนาะ น้องแม่ใหญ่ น้องปูน้องแป้ง น้องของหน้าเพิ่น เครื่องปลูกของพังเพิ่นก็หลายได้อพี่น้อง หัวสิงไค ตะไคร้ อันนี้ผักหยัง น้องนี่บ่ที่พากันมา ที่พากันมาเล่นน้ำนะ ป้า มักสีดาหั้นนะ แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ ใหญ่บ่ทันบ่ เบิ่งแน่ผู้
เดี๋ยวจะเอามันมีหางมาขึ้นไปแล้ว เลิก เลิกที่ของน้อง โอ้ย มาที่ยาก็มีนะ
แซ่บอยู่ หากินธรรมชาติ กางเกงน่ะ ยังอยู่ตัวใหม่นะ ยังจักโต
ยังหลายโต
เออ ตอนนั้นแม่คิงคำมันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมานะพี่น้อง ซื้อเป็นโลให้น้อง
เพิ่นมักซื้อกางเกงแบบ
นึกว่าเบิดแล้ว
แม่ถ้าเอาแน่
นี่มาเตือนไปตามจากครับ
มาหุงนะ
เอาใส่ของกระสันสันคนมา
ใส่ของ โอ้ย ป้าหน่อไม้ไม่ใหญ่บ่อน หน่อไม้ยังนี่
น้ำมันเลี้ยงน้อง
น้อยไผ่หวานบ่
แม่เลี้ยงน้อง
บ่แม่นเลี้ยงน้องเลี้ยงนอกนะ
ผู้เลี้ยงน้องก็
หน่อไม้ไผ่หวาน
ของคาที่ก็จะตัดประมาณครึ่งแอวครึ่งขาก็จะตัดแล้วมันก็สิโป่งออกมา ตอน
กะอันนั้นยาวแล้วบ่
ยาวแล้ว
คน
โดนบ่สิได้ดำ
ไม่ใหญ่ว่า คันบนดาบนโต๊ะ
สบายดีป่ะลุง
ถ้าฝนตก
และสีโลกตั้งแต่กะติ
เออ
มันสีพอดำและโต ตอนนะ
เพิ่นว่าบ่แห้ง บ่ว่าก็อย่าลูกเจ็บคอ
น้องว่า
บ่แม่นกระบะเจ็บคอว่าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
บอกให้น้องไปไหลไก่ น้อง
ซื้อยามากินเด้อ อัน
หมอ
ซื้อมากินอีก
แม่ก็เอายามาให้
แม่มาหาอยู่บ่
มา
ต้นเราเป็นยังเกาะแม่ก็มาหา
เรียกว่าเกาะน้ำไปเลยนะเดี๋ยวมันสุก
ยังล่ะอุซิดานะ
เออเจ้าหูเกาะ ตอนนั้นนะ
เออตอนนั้นเจ็บหู
ตอนนั้นเขาสโลม ตอนนั้นเขาสโลม
ทั้งบ่ได้
แต่เฮิงเลย
ช่วงบ่
เพาะแล้วก็เมื่อย ไปเขาสโลมไข่
มีแต่โรคแท้ เป็นอยู่แต่โรค
แล้วซักลาแล้ว มาคอนอีก
ช่วงอันนั้นนะบ่ช่วงไงโทรหามันว่าไปอัน เสียหยานะ
ก่อนเจียหยาอีก
มีอัน FC เพิ่นก็แซดถามแม่กินข้าวอยู่พี่น้องว่า น้องปูน้องแป้งเป็นจังใดเพิ่นก็ถามอยู่เนาะว่า อยากไป อยากเบิ่งแบบชีวิตของน้องๆหั้นนะ แม่กินข้าวก็บอกว่าเออถามมื้อใดว่างแล้วก็สิมาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ หาโอกาสว่างเพื่อสิได้มา ตัวเองก็จนบ่ได้ลงคลิปพี่น้องยากเวียก
ยอมรักทนพอลอ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ สิพอได้ขายเครื่องขายของอยู่พี่น้อง ช่วงหน้าหน้า
เมื่อวานนี่บอกฉันว่าเจ็บหอดขึ้นมาหอดนี่สามเจ็บจะนี่หอดนี่
แล้วเมื่อนี้เด้อสะ
เมื่อนี้เจ็บหอดนี่จนขึ้นหอดปากแล้ว
เมื่อนี้นะอย่าว่าร้ายคันว่าร้ายแห่งเก็บเด้อค่ะ
ถ่วมหัวมันบ่เปลว
ท่วมหัวบ่นี่น้ำนี่
ถ่วมหัวบ่เปลวได้นะ
เลิกอะลีเนาะ
จุมเฮาลงไปเลยเซย
นาแรงได้ถั่วนะยุระวังตกน้ำเด้อเฮ้ย
เสร็จแล้วก็พากันเอาตีนลงดินแล้วก็ไปจะขึ้นมาได้ก็เฮิงเติบแล้ว
ระวังจม
มันดินอันจุบ
พวกก็อยากเล่นบอลตื้อ
ดินเหนียว ดินเหนียว
เรือหมองตื่นหมองกลาง
มื้อหน้าจะมาเล่นกับเอื้อย
โอเค
ให้เอื้อยเศร้าขายก่อน
ๆนี่ได้เลยเราใส่
อ้าว
ไม่ค่อยให้เรามีทางแปลกอยู่ในกอง
อันนี้ เก็บผักเกษตรแล้วก็มีรางวัลให้ค่ะผักเกษตร <laughs> ขอบคุณลุงๆนะลูก
ขอบคุณลุงหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืน
คุณน้องอะไรเลย คือว่า
ไหนเพื่อเอาดูเงินนะ ก็ดีใจนำน้องๆเนาะพี่น้องที่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าลุงๆเพิ่นคอยเมตตาตลอดเนาะ
โดย
แบบว่าคอยให้อยู่ตลอดเวลาเนาะบ่ว่าสิเป็นสิ่งของกะ ลุงๆก็บ่เคย ว่าบ่ดูแลน้องๆนะพี่น้องเนาะก็เป็นบุญของน้องๆที่ได้พบกับลุงๆเนาะ
โดย
ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น หลายๆท่านนำเนาะพี่น้องที่ได้พบได้พ้อกับน้องปูน้องแป้ง แล้วก็ที่เมตตาน้องๆเนาะ ก็ขอให้เจริญเจริญเด้อจ้าลุงๆ ผู้พักเกษตรเพิ่นก็เก็บหายได้บักหลายๆนั่นพี่น้องเอ้ย
ตะกี้บัวกับบ้า
แม่คิงคำก็สิเอาเมื่อพัดหรือว่าสิเอาเมื่อ
มีดอกไม้
เฮ็ดได้กินแหละ
มาตกแต่งอีกเพื่อดอกไม้
ผักธรรมชาติเอาคิงคำถือ
ตกแต่งดอกไม้นั่น
ไป ออกไปลูก
เหียละ
เดี๋ยวเอาลูกอ่ะไป
เอาทุ่ง
พากันออกไปบัดนี้
หยาเลย
ไป
อุ้ยเหลืออีกเด็ก
โอ้ย
ก็มันลาย กระต่ายไปใส่
เหี่ยเอา ถือเอาถือเอา
กระต่ายไปใส่
ถืออันไหนลูกอ่ะไป
กระต่ายดิ
มีกล้วยให้นี่นะมีกล้วยแม่น้องเอ็มบะแม่น้องบี
บีบีเออบีบี
แม่น้องบีบี มีกล้วยแม่น้องบีบี งามอะไร สุกแล้วบ่นี่นาง ยังบ่สุกเนาะ เพิ่นไปใส่แหละ บีบีไปใส่บีบีบ่อยู่บ่ ป้าสวนเพิ่นนะ มักนาวมักนาวน่ะหล่นถิ่มเบิดอะไรบางเนี่ย มักนาวกระดกอะไร
ไปเริ่มหมดแล้วก่อน
ไป ไปออกไปลูกไป
ปิดหมดแล้ว
มาเบิกเอ้ยหนึ่งวันพักนั่งเลิศแนมมากำลังว่าสิ ไปเด็ดเอาบ่เห็น ฮะ
อันคายังบ่พอ
อื่นบ่ลงบ่ ต้องกินแบบโจ๊กซื้อเอาโจ๊กนะลูกมากิน เฮ้
ตั้งต้มข้าวกินแล้วกินอยากกินมันอันนั้น
ต้มข้าวใส่ยังสะ
กินแต่หมู
ไปน้องเบิดมื้อ
นม กินแต่นม
กิน
นมมันให้เจ็บคอได้มันหวาน ถ้ากินได้นะกินนมจืดเด้อ นมกะเจ็บได้
น้ำมันนี่น้ำห้องเรียน
น้ำโรงเรียนทำบ่มีติ <laughs> บางยมเพิ่น
มันยุ่มเลยที่
คือบ่มีแหละ
มันยุ่มเลยดกจนหนาฮะ ได้ไหม
บัดนี้เด้
ได้ไหม
งะหาสิกินกับบ่มีบัดนี้
อยากกินน้ำเด้
อ่ะไปกินน้ำบ่
นะ
ว่าพี่น้องลาและพี่น้องจ้าพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องกลับสบายดีเด้อพี่น้อง ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง